สวัสดีท่านผู้ชมครับพบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมได้ซื้อ กาวนะครับกันรั่วนะครับมานะครับสองกล่องนะครับท่านผู้ชมนะครับ ที่ผมได้รีวิวไว้ครั้งก่อนนะครับ ที่ว่าสั่งซื้อพัสดุมานะครับนะครับ ก็ ซื้อมานะครับสอง กระป๋องครับนะครับสองกระป๋องนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะทดลองนะครับว่าทาแล้วกันรั่วได้จริงไหมนะครับสองกล่องนี้ราคาผมจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวไปดูในคอมเอ่อ เอ่อข้างล่างนะครับสีส้มข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็ค่อยไปสั่งซื้อนะครับกันเอาดูนะครับ เดี๋ยวในการ ทานะครับ ผมจะทาบริเวณข้างบนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าตรงไหนนะครับ ตัวนี้แพ็คคู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองใช้งานดูนะครับ ก่อนจะไปดูเดี๋ยวผมจะ แกะนะครับ แกะให้ดูภายในนะครับ ก็หุ้มพลาสติกมาอย่างดีนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับแถม พู่กันมานะครับ ขอโทษครับเล็กเกินไปเรียกพู่กันนะครับ เป็นแปรงนะครับ แปรงทาสีนะครับ ก็มีพลาสติกหุ้มมานะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะเปิดดูด้านในนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับ ไม่เคยใช้เหมือนกันครับ เห็นเขารีวิวดีๆครับ ก็เลยซื้อมานะครับท่านผู้ชมนะครับ ทีนี้ภายในเขานะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมีที่หุ้มนะครับ ไม่ให้กาวเขารั่ว ออกนะครับ เดี๋ยวผมแกะดูข้างในนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ ค่อนข้างจะยากนิดนึงเดี๋ยวหาอุปกรณ์เสริมครับ นะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดู นะครับ เห็นในรีวิวแล้วก็ใช้งานได้ดีครับ เพราะว่าบริเวณตรงเนี้ยนะครับรั่วเยอะมากนะครับ เยอะนะครับ ตกลงตรงนี้บ่อยนะครับ นี่ครับ ข้างในก็จะเป็นกาวใสๆครับท่านผู้ชมนะครับ ครับนี่นะครับ ไม่รู้ว่าใครสั่งซื้อเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับ นะครับ ผมจะลองนี้ดู มีกลิ่นหน่อยครับ มีกลิ่นนะครับ ก็เหนียวพอสมควรนะครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูพื้นที่ที่รั่วนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมพื้นที่ตรงนี้นะครับเนี่ยสองจุดเนี้ยที่รั่วนะครับ เดี๋ยวผมจะทานะครับว่าเขา เอ่อจะเป็นยังไงบ้างโอเคนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านไปชมครับ ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะขึ้นไปทานะครับ ให้ทุกท่านดู ครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ คนเดียวก็ทุลักทุลักทุเลนะครับท่านผู้ชม ก็จุ่มเลยครับทาครับ
มันจะเกรงนะนะคะ
<laughs> นี่ฮะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงฮะ น่าจะโดนย้อมแมวครับท่านผู้ชม ไม่มีความเหนียวครับนี่
มันมีกาวละ ลาติกเลยอะ
อืม สงสัยหมดอายุครับเนี่ย ปรากฏว่าใช้ไม่ไม่ดีครับท่านผู้ชมไม่อยู่เลยครับกระป๋องแรกเดี๋ยวดูกระป๋องที่สองนะครับ ตอนรีวิวว่าดีครับ
ลายลายนี้
เดี๋ยวผมแกะให้ดูอีกอันหนึ่งฮะ เดี๋ยวปรับกล้องแป๊บนึง
แต่จริงนะ ทางมาเนาะ ก็บองอ่อยผู้เอง ที่คอปัน
มันขึ้นได้มันเป็นเงาเลย
ครับท่านผู้ชมอันแรกนะครับ มันไม่มีความเหนียวเลยครับท่านผู้ชมนะครับแต่ตอนในรีวิวมันเหนียวมากเลยครับ นะครับ เดี๋ยวจะดูกล่องที่สองนะครับ ไหนอยู่ไหนวะ
ปันกี่โมงแล้วปัน
สิบหกสิบสี่แล้วครับ
ครับเนี่ยผมแกะอันที่สองนะครับ
เดี๋ยวก็จะเอาควายไป
นี่ครับ อันที่สองนะครับท่านผู้ชม นะครับว่าจะดูดีหรือเปล่านะครับ น่าจะหมดอายุนะครับดูไปแล้วเพราะว่ามันไม่มีความเหนียวเลย นะครับ นะครับนี่อันที่สองนะครับ อันที่สองเปิด อ๋ออันที่สองเขามีที่หุ้มครับเนี่ยเนี่ยนะครับแตกต่างจากอันแรกครับ มีที่หุ้มอีกชั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะดูครับว่าเป็นยังไงครับข้างในนะครับ อันนี้ให้ดูเลยครับว่ายอมแมวหรือไม่ยอมครับโดนหลอกหรือเปล่า
เยอะๆ
ไอ้นี้ นี่ครับนี่ แกะมาแล้วครับท่านผู้ชม แกะมาแล้ว เดี๋ยวผมจะดูซิว่า เขาจะเหนียวหรือเปล่านะฮะ ก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมเช็คดูครับ เหมือนกันครับไม่เหนียวครับท่านผู้ชมโดนย้อมแมวครับ โอเคครับเดี๋ยวมาเตือนภัยพวกเรานะครับสั่งอะไรก็ดูด้วยครับนี่ครับมันไม่มีความเหนียวความยืดความอะไรเลยครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครับวันนี้ขอสวัสดีครับ ก็โดน